ทบทวนสิทธิ์ม33เรารักกัน รองโฆษกรัฐบาล ย้ำโค้งสุดท้ายให้รีบเช็คสิทธิ์ด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับต้มยั่งกุ้งTV มีเรื่องราวดีๆมาฝาก วันนี้เราจะพาไปติดตามความเคลื่อนไหวมาตรการการช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่กันนะครับกับกลุ่มผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ผ่านโครงการม33เรารักกัน มาตรการการแจกเงินให้กับผู้ประกันตนม33 ที่ได้รับสิทธิ์ ซึ่งทางรัฐบาลได้โอนเงินงวดแรกเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทให้แล้วนะครับ มีผู้ประกันตนกดรับสิทธิ์ใช้งานไปแล้วมากกว่า 5 ล้านราย สามารถนำไปซื้อสินค้าและบริการผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังจนทำให้มีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจระยะสั้น คิดเป็นเม็ดเงินมูลค่านับหมื่นล้านบาทเลยนะครับสำหรับการแจกเงินม33เรารักกันงวดที่ 2 ก็จะเป็นวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 ขณะเดียวกันกรณีการตรวจสอบสถานะผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านทาง www.m33รารักกัน.com สามารถกดยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เลยครับ กรณีตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิ์จะต้องรีบทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15-28 มีนาคม 2564 เป็นกลุ่มแรกนะครับ ผู้ยังไม่ลงทะเบียนมาก่อนกับชื่อและนามสกุลผิด ให้ทบทวนผ่านทางเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนแล้วแต่ระบบแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 ส่วนกรณีตรวจสอบแล้วไม่มีสิทธิ์จะต้องรีบทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 15-28 มีนาคม 2564 เป็นกลุ่มแรกนะครับผู้ยังไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อนกับชื่อและนามสกุลผิด ให้ทบทวนผ่านทางเว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนแล้วแต่ระบบแจ้งว่าไม่ได้อยู่ในมาตรา 33 จะต้องไปขอทบทวนสิทธิที่สำนักงานประกันสังคมได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 08.30 ไปจนถึง 17.00 น.ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะครับ โดยให้นำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดมาด้วย ล่าสุดวันที่ 24 มีนาคม 2564 ดร.รัชดา ธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลย้ำว่า โค้งสุดท้ายทบทวนสิทธิ์ม33เรารักกันภายในวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี้นะครับ โดยการเข้าไปที่ www.m33รารักกัน.com และประกาศผลทบทวนสิทธิ์วันที่ 5-11 เมษายน 2564 ทางเว็บไซต์เดียวกันนะครับ สอบถามโครงการภาครัฐโทร 02-111-1122 นะครับและถ้าหากว่าท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสำคัญสำคัญจากทางช่องเรา ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ